ในชีวิตก่อนฉันพลาดมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ฉันจะต้องช่วยแม่ให้ได้ เจียงเทียนขอบคุณมากนะ แต่ฉันจำเป็นจะต้องทำแบบนี้
เฮ้ยฮ่า อ๋อฉันไม่ขัดขวางนายหรอกนะแต่ว่านายจะต้องยอมรับผลที่ตามมา
ฉันจะแบกรับมันไว้เอง เฮ้ยฮ่า
อ๋อ
ย่า โทษอีกนิดนะครับ ผมมาช่วยแล้ว อ๋อ นี่มัน กับดัก สมแล้วที่เป็นตระกูลเจียง แต่ว่าของแค่นี้นะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเฮ้ยฮ่าจ้า
ดูท่าจะไม่ดีแล้วรีบไปดีกว่ามีหวังได้มากันหมดแน่ท่านป้าผมช่วยท่านได้แค่นี้จริงๆที่เหลือขึ้นอยู่กับลูกชายท่านแล้ว โอ้โห เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยแผ่นดินไหวหรือไงฝีมือของเด็กคนนั้นสินะ
ร่างกายของแม่อ่อนแอมาก ถึงจะช่วยไม่ได้มากก็เถอะนะ แต่ก็พอจะซื้อเวลาได้ ที่สำคัญตอนนี้ต้องหาวิธีออกไปจากตระกูลเจียงให้ได้ก่อน
วางเธอลงซะฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย ฮะ เฮ้ยไม่ได้กินหรือยังไง
เฮ้ย ฉันไม่ว่างพอมาเล่นกับแกหรอกนะ
เฮ้ยขี้ของพองจ้า
ฮ่า โอ้โห โอ้โอ้ อ๋อ
อูฮอนเจ้าทำแบบนี้เพื่ออะไร
ฉันจะพาแม่ออกไป
เจ้ากำลังทำผิดรู้หรือไม่
อ๋อ
เฮ้ยพวกเราถอยก่อนแล้วเข้า
ท่านแม่ เดี๋ยวผมมานะ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาขัดขวางฉันเฮ้ยจ้า
ดีแล้วเจ้าจะเสียใจ จงออกมาเป็นทหารอมตะไปจัดการเขาซะไป
ก็แค่นักรบวิญญาณ ฉันจะทำลายมันให้ดู ฮ่า ผมรู้มาว่าคุณไม่ได้มีดีแค่นี้
เขาสองคนช่างเหมือนกันไม่มีผิด เทพต้องห้ามปางฟานจงออกมา
สัญลักษณ์มรกตนั่นแข็งแกร่งมาก แต่ว่าแค่นั้นนะยังไม่พอหรอกจ้า
ไปจับเขาซะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอลองพลังที่ได้มาจากจักรพรรดิสวรรค์หน่อยก็แล้วกันเฮ้ยจ้าโอ้ อะไรกัน เทพต้องห้ามปัดฟางมีดีแค่นี้เหรอ
ขอเป็นไปไม่ได้นะถ้างั้นก็มีแต่วิธีนี้ภาพมาจ้าจ้า
อ๋อ นี่มันที่ไหนกัน อ๋อ ไม่จริง อ๋อโลกกำลัง
เมื่อกี้ข้าประเมินเจ้าต่ำไปหน่อยแต่คราวนี้เจ้าไม่รอดนะ
ที่นี่มันไม่ใช่ โลกจริงๆถ้างั้นก็ต้องทำลายมันออกไป ฮ่า จงออกมาเทพแห่งการทำลายล้าง จ้า จ้า
เมื่อเผชิญหน้ากับพลังแห่งทวยเทพเจ้าก็เหมือนนกที่อยู่ในกรง
จ้า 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 จ้า
ฮะ เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง
ไม่มีอะไรที่จะหยุดฉันได้หรอกเฮ้ย ผู้เฒ่าเจียงหยุนมีความสำคัญต่อตระกูลเจียงมากคราวนี้ฉันจะปล่อยเขาไป ต้องรีบไปแล้ว หลบไปซะถ้าไม่อยากตาย
เราควรจะขัดขวางเขาดีไหมจะบ้าเหรอขนาดผู้เฒ่าเจียงหยุนยังเอาชนะไม่ได้เลย เฮ้ยถอยไปพวกแกดูฮอนปล่อยน้าฉันเดี๋ยวนี้
น้าอย่างนั้นเหรอแกไม่คู่ควรเรียกแม่ฉันว่าน้าด้วยซ้ำเฮ้ย
ตูฮอนได้รับพลังจากจักรพรรดิสวรรค์จริงๆด้วยแต่ฉันก็ได้รับดาบจักรพรรดิสวรรค์เช่นกันและวิญญาณดาบไม่สิเขายังได้รับแก่นแท้ของความเป็นอมตะอีกด้วย ท่านป้าเขาแข็งแกร่งพอที่จะปกป้องท่านได้แล้วนะครับ หุบเขาด้านหลังตระกูลเจียง ท่านครับ บอกแล้วไงว่าห้ามรบกวนข้า คือว่าเธอถูกลักพาตัวไปแล้วครับ มันผู้นั้นเป็นใคร ลูกชายของเธอครับ
อ๋อมีบางอย่างกำลังมาออกมาเลิกซ่อนตัวได้แล้ว
<laughs> เฉียบมาก
สะกดรอยตามฉันมาทำไม มีจุดประสงค์อะไรกันแน่
ส่งตัวเธอมาซะ
ถ้างั้นก็เลิกคุยฮ่า เฮ้ยเร็วมาก
เอาละส่งเธอมาซะ
โดย